ไฟมา
やめてください。
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ใช่เพลงนี้ ย้อนกลับไปใหม่ ย้อนกลับไปใหม่ ไฟมา
Here we go. Money talk.
จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผม Purik และผมเพิ่งเคยเล่น Roblox map Blox Fruits สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้าง หลังจากกิจกรรมวาเลนไทน์ที่ผ่านมา มีใครเก็บสีฮาคิหรือของกิจกรรมครบกันไหมครับ สำหรับใครที่พลาดไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าในอนาคตก็ไม่แน่ใจว่านานเท่าไหร่เหมือนกัน ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีข่าวการอัปเดต patch 20 เยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ผมขอยังไม่ทำคลิปจนกว่ารายละเอียดข้อมูลของ patch หรือว่าจะมีการประกาศจาก Official ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าผมกลัวทำคลิปอัปเดตออกมาตอนนี้แล้วข้อมูลไม่ตรง เอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะพาไปทำขาดำซันจิ V1 หรือว่า Dark Step กันนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย ผมจะเริ่มจากเกาะเริ่มต้นที่หลายๆ คนเริ่มนะครับ เพราะว่าบางคนก็เริ่มต้นที่ฝั่งทหารเรือ เริ่มแรกเลยให้เราเดินมาที่ป้ายที่เช่าเรือนะครับ เราจะสามารถไปตามที่แผนที่นี้บอกได้เลย เกาะที่เราจะไปซื้อขาดำซันจิก็คือเกาะบาร์กี้ครับ ซึ่งเกาะตรงกลางก็จะคือเกาะมิดทาวน์หรือที่เรียกกันว่าเกาะกลางนะครับ เราต้องไปเกาะบาร์กี้ที่อยู่ทางซ้ายของเกาะกลาง พอไปถึงแล้วให้เราปรับมุมกล้องตามผมได้เลยนะครับ จะได้หาง่ายขึ้น ทางเข้าสามารถเข้าได้2ทางนะครับ สามารถเข้าทางข้างกำแพงได้เลย หรือว่ากระโดดขึ้นทางข้างบนก็ได้ พอคุยกับ NPC ปุ๊บ ถ้าคนยังไม่ได้ซื้อ มันจะขึ้นข้อความประมาณว่าเราต้องใช้เงิน 150,000 ในการเรียนขาดำซันจิ V1 นะครับ แต่ถ้าใครเรียนไปแล้ว แล้วไปใช้หมัดอื่น เช่นหมัดคาราเต้มนุษย์เงือก หมัด electric อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถกลับมาคุยกับ NPC ตัวนี้ได้เลย หรือ NPC ที่โลก 2 โลก 3 ก็มีนะครับ เพื่อเปลี่ยนไปใช้ขาดำซันจิ V1 เนาะ ไม่ได้เสียตังค์เพิ่มแล้ว ต่อไปเราไปดูในส่วนของ skill กันครับ skill ที่ 1 นะครับ Flying Kick จะเป็นการที่เรากระโดดตอกส้นไปทางที่เราเลือกนะครับ สร้างความเสียหายเป็น AOE ครับ skill ที่ 2 นะครับ Break Dance จะเป็นการเต้น Break Dance พร้อมทั้งสร้างความเสียหายรอบตัวนะครับ ทำ damage เป็น AOE นะ ส่วน skill ที่ 3 นะครับ จะเป็นการกระโดดซอยเท้าไปยังทิศทางที่เราเลือกนะครับ สามารถเปลี่ยนทิศทางระหว่างใช้ skill ได้นะครับ ทำ damage เป็น AOE ครับ แล้วก็ส่วน skill ที่ 4 นะครับ Overheat หลังจากใช้ skill นี้จะทำให้ขาของเราติดไฟนะครับ พร้อมทั้งสร้างความเสียหายรอบตัว แล้วก็หลังจากที่ใช้ skill อื่น หลังจาก skill เนี้ยครับจะทำให้ damage เพิ่มมากขึ้นกว่าปกติด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆ สามารถเรียน skill ขาดำซันจิได้กันทุกคนนะครับ หากเพื่อนๆ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของช่องผมครับ ส่วนคลิปต่อไปเป็นอะไร ไว้เจอกันวันพุธหน้านะครับ แล้วเจอกัน